สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องตองพรพรหมครับนำข่าวดีมาบอก พี่น้องทุกคนทุกท่านครับ ท่านที่มีบัตร เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทย หรือท่านที่มีบัตร เอ ที เอ็ม ธนาคารธกสนะครับ มีข่าวดีมาบอกครับ กดเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม ข้ามธนาคารไม่เสียค่าธรรมเนียมครับ ขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากเพจสถานีข่าวกระทรวงการคลัง ชมและฟังรายละเอียดให้จบนะครับ เพื่อความเข้าใจที่ถูกต้อง วันนี้ครับ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่เพจสถานีข่าวกระทรวงการคลังได้ลงข่าวนี้ เมื่อ สิบเอ็ด ชั่วโมงที่ผ่านมา ขณะนี้เวลาใกล้สี่ทุ่มครับ ใกล้สี่ทุ่มของวันที่ เจ็ด มิถุนายน เมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน เมื่อ สิบเอ็ด ชั่วโมงที่ผ่านมา เพจสถานีข่าวกระทรวงการคลังลงข่าวครับ เขาบอกว่าลูกค้ากรุงไทยขีดธกสกดตู้ เอ ที เอ็ม ข้ามธนาคารไม่เสียค่าธรรมเนียม ธนาคารกรุงไทยร่วมกับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรในวงเล็บธกสเปิดบริการ เอ ที เอ็ม ข้ามธนาคารไม่เสียค่าธรรมเนียม สร้างประสบการณ์ใหม่ให้ลูกค้าทั้งสองธนาคารสามารถใช้ตู้ เอ ที เอ็ม ได้อย่างสะดวก ด้วยจำนวนตู้ เอ ที เอ็ม รวมกันกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน เครื่องทั่วประเทศ ครอบคลุมทั้งการทำธุรกรรมถอนเงินและสอบถามยอดเงินคงเหลือ โดยไม่เสียค่าธรรมเนียมการทำรายการต่างธนาคาร ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นอกจากนี้ยังลดค่าธรรมเนียมการทำรายการถอนเงินข้ามเขตต่างธนาคาร เหลือเพียงรายการละ สิบห้า บาทให้กับลูกค้าทั้งสองธนาคารด้วย ทั้งหมดก็เป็นข่าวที่ลงทางเพจสถานีข่าวกระทรวงการคลังวันนี้ครับ สวัสดีครับ